มาจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ยังแซ่บอืม คำหน่อยบ่สะใจบ่แซ่บพี่น้อง อืม สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้เมนูจุจุจุ เนื้อแซ่บเนื้อนัวค่ะพี่น้องเอ้ย บอกไปกันน้ำลายแตกค่ะพี่น้องจ้า จุสาวเดือนก็มีตับมีเนื้อคือเก่าค่ะพี่น้องเป็นเนื้อสันจ้ะได้เนื้อสันมาเนาะเออผัก ได้ผักอันนี้มาแม่จ้ะ จากร้านทักอันฝรั่งเลยพี่น้องผักหอมเปรย์บ้านเนาะ <laughs> มาจากไทยเออเขาดีใจเห็นผักไทยเขาดีใจดีใจใจได้เห็นของไทย <laughs> ผักหลายอย่างอยู่จะไปร้าน อันนั้นมา ร้านอาหารสดฝรั่งนะจ๊ะเออไปได้ผักอัน อันพริกสามสีสี่สี สีสวยเนาะ พริกหยวก พริกหยวกหวาน กับแจ่วขมๆ เออ แจ่วขมๆ แจ่วดีจ้ะพี่น้องโอ้ยท้องข่อยห้องโอ้โอ้ข่อยหิวข้าวหลายข่อยไปอัน ตลาดตะเลิดมามาเด้อบัดที่นี่เด้อแซ่บๆน้ำข่อย คือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้องกามันข้าว <laughs> อย่าสร้าง มันข้าวดีได้อจ้ะมื้อนี้เอออย่าสร้างแมวเป่ากินก่อนเขามันจังกินข้าวแซ่บคือว่า อื้อหือ ขอตับแล้วแล้วกัน อืม ปั๊บหวาน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติ๊บหน่อยมัน มา ป้าตับมาหวานค่ะหวานเนี่ยเป็นเนื้อสันจ้ะ เนื้อสันกับเนื้อธรรมดานี่นะ โอ้ย หิวข้าวหิวข้าวอย่าสั่นอย่าสั่นห้วยได้แล้วแม่อืม อืม ขอโทษขออภัยคนไม่กินนะจ๊ะ อืม อืมครับ เดือด หามาวาง หวานเจียว มาแบบ ตับแม่ สมาหวาน ตับนี่มาหวานจ่วยๆ ตับงวหน่อย บ่กุยบ่คาวค่ะ ดีใจ ผักหอมเปรย์มา บ่ค่อยได้เห็นแล้วจ้ะ ว่าจะไปร้านไทยมื้ออื่น คำใหญ่ๆโอ้ยมันสิอันได้บ่ล่ะจ้ะใหญ่คักใหญ่แน่ล่ะ กระเขา ก็ หนังงามงาม พริกหวาน ที่สม ที่สมที่แดงที่เขียว มาจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ยังแซ่บอืม คำหน่อยบ่สะใจบ่แซ่บพี่น้อง อืม กระดาษ กระดาษไปเห็นนะแบบ ตอนนี้ค่ะ หยุดงาน หยุดงานเป็นทำงานโอ้หนักสิบเอ็ดวันติดต่อกัน กินข้าวแล้วจ้ะ สงสัยขึ้นไปนอนแล้ว เมื่อยแล้วเมื่อยเนาะ บ่สิตัดหญ้า <laughs> ใจมือ ไปนอนละ แล้ว คนๆน้ำจิ้มก่อน ก็บางๆตัวน้อยๆก็แบบบานเฮามาตัวน้อยๆ บ่ซอยตอนใหญ่เลย หยำบ่ขาด <laughs> ตับงาม ตับงามค่ะ สดด้วย อืม มันบ่ขาดเลยเขาโก บ่ทันใจ <laughs> แดดดีอยู่จ้ะ แดดออกมือ แต่ว่ามันจืดมันจืดจ้ะ เย็นๆแล้วหนาว ซื่นๆจ้ะฝนตก ไม่งั้นหนาวเลย ตอนนี้มาตะก้อย นะ มันเป็นมาไก่ไหมพี่น้อง เอาเป็นเน็บขึ้นบ่พี่น้อง ถามนะ มันบ่มีหากเลย บอกเขาเนี่ยเด้อ เอาเอาเป็นเน็บอยู่ บ่เบิดเพิ่นเอาไปตะก้อยพี่น้อง ซอยยามอยากยามหิว ซอยหลายคัก ข้อยหิวข้าวหลาย กินได้หน่อย พอค่อยไปนอนอีกแล้ว เงียบแล้ว อืมกระดาษไปใส่ เปิดไฟเลยพี่น้องอืมอืมแจ้งกลางวัน หน้างาม พอเขาว่าเขาขามือนี่เราไปต้อง บางที่เจอบ่เนื้อบ่งามเลยจ้ะ เนื้อบ่งามก็บ่ได้จุ เป็นดอกเนาะมันดอกบ่ เนื้อบ่แซ่บคือบ้านเฮาหรอกค่ะ ขึ้นหาอยู่หาอยากปะ เนื้อบ่คาว มันบ่มีกลิ่นคาว ผู้ใดบ่มักคาวกินได้อยู่จ้ะมัก ข้อยมักคาวน้อยๆ มันหอม มันบ่หอมอะ มันมีความหอมของเนื้อเหรอ แต่พอข้อยไปกินเนื้ออยู่ไทยยังว่าเอ้า กินบ่คือกัน คาวกว่า ต้องตับงัวหน่อย ยังกินได้ กุยค่ะตับงัวแบบ เฒ่าๆแก่ๆเนี่ย อืม แบบ ข้าวเดียวเบิด <laughs> ข่อย มามักฮะ อืม ทำไปแล้ว เอาเบิดข่อยไว้ตะก้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวตับไว้ตะก้อย จะตับมาชิ้นหนึ่ง เบิดหลายบาทได้เหมือน <laughs> หลายอย่าง เอาแล้วพี่น้องจ๋าสาวเดือนอัน กินบ่เหมือนนะคะเอาไว้ตะก้อยค่ะพี่น้องสาวเดือนหิวข้าวหลายบัดนี้กินได้บ่หลายค่ะ จะเป็นจั่งซี้จ้ะ มาตลาดค่ะ เผ็ดก็เผ็ด <laughs> เป็นร้านค้าร้านขายกับสามีจ้ะวันนี้ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำเมื่อยแอแลจ้ะพี่น้องหิวกับข้าวกับน้ำคือแบบว่าเราทำงานโดนเนาะแล้วก็ ซื้อมาตุนไว้หลายๆจ้ะกับข้าว ครอบครัวสาวเดือนสิเป็นจั่งซี้ เพราะว่าบ่ได้ไปประจำเนาะบ่ได้ไปทุกมื้อคือบ้านเราเดะเพิ่นสิฝรั่งเขาจะซื้อกับข้าวมาตุนๆไว้ใส่ตู้เย็นไว้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปซื้อใช่ไหมจ๊ะ พากันหาบ <laughs> หาบเซจนเมื่อยแอแล หลายอย่าง แล้วพี่น้องมักคลิปนี้ของสาวเดือนสะดวกฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้านสาวเดือนคำตาสวด สาวเดือนชาแนลฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ